มาบริจาคเท่านี้แหละครับ
สองคู่สองคู่สองคู่
ครับ
จัดแถวตั้งเรียงขบวนกันมาอย่างดี
อ่า สวัสดีครับแฟนๆรายการของหมอต้องจิตทุกท่านนะฮะก็อย่างที่เราได้เคยสัญญากันไว้วันนี้นะฮะเรามามอบรองเท้าบูทนะครับมอบให้กับกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะครับ ต้องก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าที่มาที่ไปทำไมเราถึงมอบรองเท้าบูทอย่างที่บอกครับว่าเรานั่งดูทีวีเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวใต้ภาคอีสานภาคเหนือบ้างก็มีในบางพื้นที่นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกคนก็จะให้ถุงยังชีพหรืออะไรก็ตามเราก็เห็นว่าความสำคัญของถุงยังชีพมีแต่ว่าหลังจากที่น้ำลดแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งของที่จำเป็นอะไรที่จำเป็นสำหรับการช่วยเหลือเขาต่อไปเราก็เลยสอบถามพี่น้องที่ได้ประสบภัยจริงๆนะฮะก็ได้บทสรุปง่ายๆนะครับว่า ก็ควรจะเป็นรองเท้าบูทรองเท้ายางเพราะว่าอะไรเพราะว่า น้ำลดคำว่าลดก็คืออาจจะลดลงไปจากเอวถึงหน้าแข้งจากหน้าแข้งถึงตะตุ่มอะไรก็ตามเนี่ยก็ก็เลยต้องใส่รองเท้าบูทเพื่อกันน้ำเป็นข้อสำคัญถามว่าทำไมต้องกันน้ำเพราะว่าในท้องร่องท้องสวนเนี่ยน้ำยังท่วมแล้วน้ำมันขังนานน้ำเน่าเสีย แมลงสัตว์ที่มีพิษต่างๆเนี่ยก็จะมากับน้ำโรคที่มากับน้ำทุกอย่างถามหาเราหมดเราก็เลยมองว่าให้รองเท้าบูทเหมาะสมแล้วเราได้คุยกับทางกองทัพอากาศกองทัพก็บอกครับว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเพราะว่าต้องใช้จริงๆแล้วการที่ได้ปุ๊บก็คงจะกระจายทันทีเลยเพราะว่าเป็นสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่ต้องการด่วนนะครับวันนี้เราอาจจะมอบให้แล้วเดี๋ยว หนักบ้าง ช่วงประมาณอีกอีกไม่กี่เดือนนี้น้ำบางพื้นที่ก็จะขึ้นบางพื้นที่ก็ลดแต่จะไปท่วมใหญ่พร้อมๆกันเนี่ยในช่วงประมาณปลายปีซึ่งเรามอบให้เขาได้ใช้แน่นอนนะครับก็วันนี้เราก็เลยมาทำพิธีรับมอบกัน ที่ ห้องประชุมนะซึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ของกองทัพที่เป็นตัวแทนรับมอบรวมถึงผู้ใหญ่ฝ่ายเราก็รออยู่ที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำพิธีกันครับ วันนี้รู้สึกยังไงฮะเราได้มามอบรองเท้าสองคู่ใช่ไหม
อืม
ครับผม
วันนี้มามอบกันสี่คู่ห้าคู่เลย
ตั้งพิธงพิธีเข้ามาจากข้างหน้า
ครับ
กว่าจะเข้ามาได้ต้องแบบว่ามีรถนำเข้า
พิธียิ่งใหญ่
ครับ
มานะฮะต้อง
เออ
ครับ
ผ่านการตรวจหลายขั้นตอนก็มาถึงนะฮะที่ห้องรับรองสวยงามใหญ่โตนะฮะ
ครับผม นะฮะ อ๋อแล้วพอถึง
เราก็ดีใจครับที่ได้ร่วมบริจาคทั้งหมดสี่คู่
ครับ ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่สี่คู่
หนึ่งพันคู่
นะฮะ หนึ่งพันคู่นะฮะ
หนึ่งพันคู่นะครับวันก็อันนี้ก็นี้ก็เป็นตัวแทนตัวแทน
ครับผม
ครับ
ช่องมงคลชาแนลแล้วก็ซูเปอร์บันเทิงด้วยเลยแล้วกันนะครับสองช่องที่ร่วมกันบริจาคในครั้งนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
ขอบคุณแฟนๆรายการของเราที่
ได้ร่วมกันบริจาค
มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ แล้วก็เอ่อร่วมกันบริจาคนะฮะก็ขอให้ ทุกท่านที่ร่วมกันกับเราเนี่ย เอ่อขอให้สิ่งดีๆส่งผลถึงทุกท่านมีชีวิตที่มีความสุขตลอดไปนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วกัน
ครับ นะฮะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับผอ.อธิพรแสงสวัสดิ์นะครับกองกิจการพลเรือนสาธารณภัย
กองบรรเทาสาธารณภัย
กองบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพอากาศนะครับ
ครับ ครับ
นะครับก็อยากจะให้ผอ.พูดถึงภารกิจของกองนี้หน่อยครับ
ครับสำหรับภารกิจของกองบรรเทาสาธารณภัย สำนักนโยบายและแผนกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะครับก็มีภารกิจในการให้ความช่วยเหลือประชาชน
ครับผม ครับ
ที่ประสบ สาธารณภัยนะครับ
ครับผม
ก็จะมีด้วยกันสองลักษณะคือ
ครับ
ในการช่วยในกรณีเร่งด่วนนะครับกรณีฉุกเฉินเฉพาะหน้า
ฮะ ครับผม
แล้วก็กรณีวางแผนมีแผนการในการช่วยเหลือนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นภัยซึ่งเกิดขึ้น แต่ละปีแต่ละปีซึ่งก็จะมีการ พยากรณ์ล่วงหน้าได้นะครับ
อย่างน้ำท่วมนี่ทุกปี
ครับ
นะครับ
ก็ก็มีหนักบ้างเบาบ้างนะครับในแต่ละปีครับผมตามสถานการณ์ครับ
ครับผมก็แล้วแต่ นะฮะ ครับผม ก็คราวนี้มอบรองเท้าก็คงจะได้ใช้ในทั่วทุกภาคที่ที่มีประสบภัย
ก็ ครับ ครับก็
นะฮะ
จริงๆมันมีประโยชน์แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะใช้ เพราะว่า ถ้าใช้ก็คือน้ำท่วมนะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดจริงๆก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างมี
ครับผมเราก็อยาก
คุณค่าครับ
ครับผมขอบคุณผอ.
ครับครับขอบคุณครับ
มากครับ ก็วันนี้นะฮะแฟนๆรายการต้องจิตนะครับเราก็ได้มาร่วมบริจาครองเท้าบูทให้กับ กรมกิจการพลเรือนฮะทหารอากาศนะครับเราก็ได้มาร่วมบริจาคเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่เราบอกนะครับว่าเรามีการร่วมสนุกร่วมบุญร่วมประมูลอะไรในรายการเราก็นำเงินมาในส่วนของ ตรงนี้จริงๆนะครับวันนี้เราก็ได้ทำพิธีรับมอบกันเรียบร้อยแล้วครับหวังว่าแฟนๆรายการจะติดตามเราต่อไปแล้วก็ร่วมบุญกับเราต่อไปและมีเรามีบุญใหญ่ที่จะรอเราอยู่ภายในปีนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ